สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบ อาร์ ยู Smartbiz All ได้เลย โปรแกรม อาร์ ยู Smartbiz All ได้เลยนะคะ แล้วก็มองมาที่เมนูหลักทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้เราจะมาบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้ค่ะ ก็ไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ Workflow นะคะ แล้วก็ ไป มาหานี่นะคะ Set Balance Data ค่ะ กดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ประเภทเอกสาร เราก็จะมีหลายเอกสารนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราไม่แน่ใจกดจุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ แล้วก็จะมีทั้ง บี ไอ ใบส่งของใบ slash ใบกำกับภาษี slash ใบแจ้งหนี้ซื้อนะคะ บี เอ็ม ใบลดหนี้ เงินเชื่อซื้อนะคะ แล้วก็รหัสต่างๆอีกมากมาย ซึ่งตัวนี้โจทย์กำหนด ตัวบริษัทของเรานะคะ ใช้เป็นรหัส บี ไอ ค่ะ พอเราเลือก บี ไอ เรียบร้อยแล้วเราก็กด Enter ค่ะ เล่มเอกสารนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อค่ะ สาขาเราก็จะใช้สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ คือ ศูนย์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  นะคะ แล้วพอได้ดังอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็กดโอเคค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ เพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมาค่ะ แล้วก็เราก็จะกดปุ่ม เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ด หรือว่ากดปุ่มเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้ประเภทเอกสาร ใบส่งของใบแจ้งหนี้อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามบรรทัดแรกระบบจะรันมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาใส่เลขที่ค่ะ เลขที่จะเป็นเลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ ก็คือ ศูนย์ สี่ ตัวค่ะ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ตัวค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ก็จะเป็นเลข เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันที่ค่ะ วันที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง นะคะ ห้าเจ็ด ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนวันที่นะคะ โทษทีค่ะ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ห้าเจ็ด ค่ะ แล้วเราก็จะมาที่รหัสแผนกเลยนะคะ ก็กดจุดและ Enter ค่ะ ก็จะมีแผนกขึ้นมาให้นะคะ คือแผนกไม่ระบุค่ะ เราก็กด Enter หรือกดเลือกก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่รหัสลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ค่ะ เราก็กดจุดและ Enter ค่ะ ตัวนี้เจ้าหนี้ของเราคือบริษัทฮาตาลินะคะ มันก็จะขึ้นมาให้แล้วเราก็กดเลือกได้เลยค่ะ หน่วยเงินนะคะ แล้วก็กดจุดและ Enter ค่ะ เราจะใช้เป็นหน่วยบาทนะคะ เราก็กดเลือกค่ะ แล้วก็ แวต นะคะ ตัวนี้เราใช้ แวต ประเภทหนึ่งคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ แวต แยกนอกนะคะ ยอดเงินยกมาสุทธิ ตัวนี้นะคะ ยอดเงินยกมาสุทธิคือ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ ก็จะได้รายละเอียดมาตามนี้ครบถ้วนนะคะ และเราก็ไปกดปุ่ม เอฟ สิบ ที่คีย์บอร์ดหรือว่ากดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราบันทึกใบ invoice ค้างชำระยกมาอีกใบหนึ่งนะคะ ใบอื่นหรือใบต่อไปค่ะ ซึ่งตัวนี้เราไม่มี เราไม่มีการบันทึก invoice ที่เราจะต้องบันทึกเพิ่มแล้วนะคะ เราก็ไปที่ escape ค่ะ หรือออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้นะคะ เราก็จะตอบว่า yes ค่ะ ก็จะมาที่หน้าจอนี้นะคะ เราก็จะมี invoice ค้างชำระยกมาของเราเพิ่มมาอีกหนึ่งใบแล้วนะคะ ตัวนี้เราเช็คข้อมูลเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เราก็ไปที่ escape ค่ะ ออกได้เลยค่ะ กลับมาที่หน้าจอนี้นะคะ เราก็กด cancel ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอจบการบันทึกยอดยกมาเจ้าหนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ